สวัสดีครับ ผมบอมนะครับ จากทีมงาน MAYBOMESTATE ครับ ในคลิปนี้ที่คุณผู้ชมกำลังจะดูตอนนี้นะครับ มันคือบ้าน สาม ชั้นนะครับ เป็นโปรเจกต์เดียวกับคลิปที่ผมเพิ่งถ่ายไปล่าสุดนะครับ ในคลิปที่ ห้าสิบแปด ที่เป็นบ้าน สอง ชั้นนะครับ ในพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยที่ผมจะพามาดูก่อนเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ เรามีตัวกล่อง mailbox ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่มีขนาดที่ใหญ่ใส่พัสดุได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่ก็เป็นที่ทิ้งขยะและประตูเล็กเข้าบ้านครับ อันนี้เป็นกิ่งในการเวลาเรียกใครติ้งนองติ้งนองนะครับแล้วก็จะมีกล้องในการดูจากในบ้านได้ครับ ว่าใครเป็นคนมาหาเรา เมื่อเราเข้ามาพื้นที่ข้างในครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่คอนกรีตสแตมป์ที่ทำลายยาวถึงข้างในเลย และเรายังมีพื้นที่ garage ครับโรงจอดรถที่สามารถรองรับการจอดรถยนต์นะครับได้ สอง คัน มาพร้อมกับจุดชาร์จ อี วี Charger ที่เราติดตั้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ คือบ้านหลังนี้นะครับ บ้าน สาม ชั้นบ้านตัวอย่างหลังนี้ อยู่บนที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางวาครับ และทางด้านนี้นะครับ นี่ก็จะมีที่จอดรถในร่มอีกได้อีกทั้งสองคันเลยครับ ตรงนี้ ก่อนจะถึงโรงจอดรถทางด้านนี้ก็จะมีสวนสีเขียวที่สีเขียวครับ นี่ก็เป็นทางเดินนะครับ ทางเดินตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถเดินไปที่สระว่ายน้ำหลังบ้านโดยไม่ต้องผ่านตัวบ้านก็ได้นะครับเผื่อบางทีแขกมาหรือเพื่อนฝูงมาเนี่ยก็สามารถเดินด้านข้างบ้านเนี่ยไปที่ด้านหลังบ้านได้เลย โอเค มาถึงทางด้านนี้ต่อนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นที่ผมบอกเมื่อกี้เลยเป็นที่จอดรถสองคันภายในร่ม แล้วเราก็ยังมีนี่เลยนี่เห็นไหมครับนี่จุดชาร์จ อี วี Charger อีกจุดหนึ่งให้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าบ้านหลังนี้ติดตั้งจุดชาร์จ อี วี มาแล้วเนี่ยสองจุดเลยนะครับของความปลอดภัยของบ้านหลังนี้นะครับ เรามีกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวอาคารเนี่ยอยู่ แปด จุดนะครับ แล้วแถมตรงประตูต่างๆของบ้านหลังนี้นะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์กันขโมยด้วยครับทำให้เวลาที่มีการงัดแงะเราจะทราบ เป็นอย่างดีครับ เมื่อเราขึ้นบันไดมานะครับ ทางหน้าบ้านนะครับ ในมุมนี้สองฝั่งนะครับ จะเป็นตู้ใส่รองเท้านะครับ แล้วมีก็ที่นั่งใส่รองเท้าทางด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องต่างๆ ไว้เผื่อใส่ของด้วยครับ แล้วเราจะมีห้องอเนกประสงค์ทางด้านหน้าบ้านด้วยครับ ห้องอเนกประสงค์ ตอนนี้นะครับ เราเซตเป็นห้องทำงานครับ ก็คือห้องนี้มันจะปรับฟังก์ชันได้ตามบริบทของผู้อยู่อาศัยนะครับ ก็อาจจะเป็นห้อง playground สำหรับบ้านไหนที่มีลูกเล็กๆนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นออฟฟิศก็ได้ผมแนะนำไป ทำตามนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการ built-in คือบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่ขายแบบพร้อมอยู่พร้อมการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แต่เราก็มีบ้านเปล่าขายครับเป็นราคาบ้านเปล่าเดี๋ยวไงผมจะแจ้ง ราคาบ้านเปล่าในท้ายคลิปนะครับรอชมกัน เดี๋ยวเราเดินเข้าบ้านกันเลยครับ เมื่อออกจากห้องด้านหน้าบ้านนะครับ คือประตูบ้านนอนจะมีเรื่องของ digital door lock มาด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของบ้าน และสะดวกต่อการใช้งานด้วยครับ digital door lock ก็ไม่ต้องพกกุญแจ เวลาลืมกุญแจก็สแกนนิ้วมือเข้าบ้านได้เลย เมื่อเราเข้ามานะครับในส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นโถงสูงครับเป็น double space ในบริเวณนี้นะครับ มีการตกแต่งด้วย เดี๋ยวผมปิดม่านก่อนนะครับ ปิดผ้าม่าน ปิดอันนี้ก่อนผ้าม่านม้วนพวกนี้ก็ปิดได้ครับ เดี๋ยวปิดก่อนแสงมัน เข้ามา ตอนนี้ผมถ่ายอะครับ มันช่วงเวลาบ่ายสามโมง ก็อาจจะต้องปิดม่านม้วนตรงนี้เพื่อนั่งดูทีวีตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบาย อันนี้ก็คือโซน living โดยบ้านหลังนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันบ้านนะครับ เป็น สี่ ห้องนอนครับ ห้า ห้องน้ำด้วยกัน ด้านหลังของบ้านเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย และมี หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ โดยที่ชั้นล่างนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมี หนึ่ง ห้องนอน ชั้น สอง จะมีอยู่ สอง ห้องนอน และชั้น สาม จะเป็นเรื่องของห้อง Master Bedroom ครับ ในส่วนของฟังก์ชันของห้องครัว ห้องครัวที่เนี่ยจะมีทั้งครัวยุโรปที่อยู่ด้านในบ้านนะครับ ครัวไทยอยู่โซนด้านหลังของบ้าน คือตรงครัวไทยเนี่ยจะมีมาพร้อมกับห้องแม่บ้าน ห้องน้ำข้างสระว่ายน้ำและห้องซักรีดครับผม บ้านหลังนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัวลิฟท์ที่ใช้ภายในบ้านครับ โดยความที่บ้านนี้เป็นบ้านที่มีความสูงที่ สาม ชั้นครับ ดังนั้นก็เลยเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกตัวนี้มา นี่คือลิฟต์นะครับ ทางด้านนี้มีตัวอันนี้คือเป็นตัวกล้องนะครับ ที่เวลากดกิ่งหน้าบ้านนะครับ จะเห็นจากจอนี้นะครับ ด้านหลังนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันได ก็จะมีเก็บพวกเมนไฟฟ้าต่างๆ ควบคุม แล้วก็ตัวกล่องไอตัวโซลาร์เซลล์บนหลังคาครับครับ ตรงนี้ก็เป็น powder room ครับสำหรับแขกใช้งานหรือว่าใครใช้ช่วงบริเวณของครัวยุโรปครับ ก็ใช้ห้องน้ำนี้ได้เลย มามุมนี้อันนี้เป็นตัว ครัวยุโรป ครัวยุโรปก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันครับ มีทั้งเตาอบ เตาไฟฟ้า หูดูดควันครับ ซิงค์ล้างจานสองหลุมครับ แถมยังใช้ประโยชน์ได้อย่างดีด้วยนะครับ ล้างจานสะดวกสบาย ช่องนี้สามารถเปิดเพื่อส่งอาหารไปในโซนของ dining ได้ครับ ช่องนี้ประตูหน้าต่างนี้ ตัว top island ตรงกลางเนี่ยครับก็มีขนาดที่พอเหมาะครับในการจัดเตรียมอาหาร แล้วเราก็นี่ครับ built-in หมดเลย นี่ก็เป็นตู้ ไว้เก็บของเก็บจานถ้วยชามต่างๆ อันนี้ตู้เย็นที่แถมให้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด คิวครับ แล้วก็จอเนี่ยครับ touch screen ด้วยนะครับ จอนี้ อันนี้คือห้องนอนชั้นล่างครับ ห้องนอนชั้นล่าง ใส่เตียงขนาดใหญ่มาให้แล้ว ตรงหัวเตียงเนี่ยก็จะมีการบุนวมนะครับสำหรับเวลาเรานั่งพักผ่อนเนี่ยครับ ตรงนี้ ก็นุ่มๆ และยังมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำนี้ อ่างล้างมือต่างๆ ก็เป็นก๊อกผสมครับ มีเครื่องอยู่ใต้อ่างล้างมือเรียบร้อย ห้องน้ำมีขนาดใหญ่ครับ เวลาใครอยู่ห้องข้างล่างก็ใช้สะดวกสบาย แล้วพอมามุมนี้นี่คือ walk-in closet ของห้องนอนนี้ครับ เป็นตู้แบบทรงตัว ยู มีหลายหน้าบานอยู่ครับ ก็เก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูในโซน dining ต่อนะครับ แต่จากนี้ ตัว dining เนี่ยมันสามารถทำเป็น semi outdoor ก็ได้ หรือว่าเป็นห้องก็ได้ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยครับ มันสามารถจะเปิดขึ้นลงได้เหมือนโรงจอดรถครับทำให้เราสามารถห้องนี้จะเปิดแอร์นะครับที่ติดตั้งไว้เนี่ยแอร์ฝั่งฝ้าเนี่ยทำให้ห้อง dining เนี่ยเย็นตัวแอร์นี้นะครับ แถมประตูตรงนี้ด้านหลังของโซน living ครับ หลังโซฟาสามารถที่จะเปิดใช้งานครับ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่เปิด นี่ครับ เปิดได้ทั้งสองด้านเลย เผื่อบางครั้งเรามี เพื่อนๆมาหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะนั่งคุยกันตั้งแต่โซน living ยาวไปถึงนู่นเลยครับ เป็นฟังก์ชันที่ลงตัวมากๆ โต๊ะ dining ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ใส่เป็นแบบแปดที่นั่ง top เป็นลายหินอ่อน ตัวเก้าอี้และตัวขาโต๊ะเนี่ยเป็นสแตนเลสสีทอง นี่ก็เป็น อ่าแล้วมุมด้านนี้ครับเป็นบาร์สำหรับนั่งดื่มตรงนี้ แล้วเมื่อเราถ่ายจากมุมนี้เดี๋ยวผมพาไปดูโซน outdoor ของบ้านแล้วนะครับ เป็นโซนสระว่ายน้ำ เมื่อเราเดินมาอย่างแรกครับ ก็จะเป็นโซนนั่งพักผ่อนครับมีโต๊ะประธานของบ้านอยู่มุมนี้ แล้วก็มีการตกแต่งผนังครับอย่างสวยงาม อันนี้ก็เป็นพื้นเดสไม้สำหรับในการเดินฝนลงไปด้านล่าง สระจะมีความยาวที่ สิบห้า เมตรครับ เป็นระบบน้ำแร่ แล้วก็ทางด้านโน้นสุดนู้นจะเป็นระบบ overflow น้ำล้นออกไปทางด้านโน้น เพื่อเข้าสู่ห้องกรองด้านหลังห้องน้ำครับ มุมนี้มีอะไรบ้าง มุมนี้จะมีตัวครัวไทยตรงนี้เลย ครัวไทยอยู่ด้านนอกนะครับ หลังครัวไทยจะมีห้องซักรีดด้วยที่มีขนาดที่พอเหมาะห้องแม่บ้านครับ แล้วทางด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำแบบ powder room ที่ใช้เวลาเราว่ายน้ำนะครับ ก็สามารถจะใช้บริ เข้าห้องน้ำห้องนี้ได้เลย การอาบน้ำนะครับ การอาบน้ำตรงนี้มีตัว rain shower มาให้เรียบร้อย ติดตั้งให้เรียบร้อย เวลาก่อนลงสระว่ายน้ำหรือว่าว่ายน้ำเสร็จก็สามารถล้างตัวได้ที่มุมนี้เลย ตรงนี้มีทั้งอ่างเด็กอ่างนี่ครับ อันนี้เป็นอ่างแช่ อันนี้เป็นสระแช่ครับที่มีหัวจากุชี่ด้วยอยู่ข้างๆนะครับ ไม่ลึกครับเด็กๆลงเล่นได้ด้วยสระนี้ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็มีแท้งน้ำปั๊มน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ส่วนห้องเครื่องสระจะอยู่ด้านหลังนี้เลยครับ คือในส่วนของบริเวณชั้นสองนะครับคือหลังจากขึ้นบันไดมาเนี่ยครับ จะพบกับโซน living อีกโซนหนึ่งในบริเวณชั้นสอง ชั้นสองจะมีอยู่สองห้องนอนด้วยกัน มีทางด้านโน้นและทางด้านนี้ครับ และตรงนี้นะครับของชั้นสองสามารถที่จะมองเห็นในโซนของ living ด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูห้องนอนชั้นนี้ก่อนนะครับ นี่ห้องนอนห้องนี้เชิญเลยครับ ทุกห้องนอนของโปรเจกต์นี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ digital door lock นะครับ สะดวกสบายเวลามีเด็กๆแกล้งเราล็อกห้องเราก็เข้าห้องได้อยู่ด้วยด้วยชุด password และคีย์การ์ด ห้องนอนนี้มีอะไรบ้างก็มีที่นอนขนาดใหญ่ แอร์ไดกิน wall type นะครับ มีระเบียงทางด้านนี้ด้วย นี่ มีระเบียงออกไปชมสระว่ายน้ำได้นะครับ นี่ออกได้ ระเบียงนะครับ ห้องก็จะมีเรื่องของตัวกันตกนะครับราวกันตกกระจก temper ป้องกันนะครับ แล้วก็พื้นที่ขนาดประมาณนี้ วางโต๊ะนะครับ เล็กๆ ได้โจ๊กกาแฟกาแฟได้เพื่อดื่มกาแฟดูวิวสระว่ายน้ำหลังบ้านครับ อันส่วนด้านนี้เป็นระเบียงของอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไป ด้านในกันก่อน กลับมาจากระเบียงนะครับ เข้ามาในห้องนอนเรียบร้อย ตัวพื้นเนี่ยครับจะเป็นพื้นกระเบื้องยางครับ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ทางด้านนี้ก็เป็นตัว ห้องน้ำในห้องนอนนี้ มีตัว shower สุขภัณฑ์อะไรต่างๆ แล้วก็หัวก๊อกผสม บริเวณนี้ก็จะเป็น walk-in closet ครับ มีไฟอะไรตกแต่งเรียบร้อย โต๊ะเครื่องแป้ง มีปลั๊ก สำหรับใช้ไดร์เป่าผมเรียบร้อย นี่ มีลิ้นชักเก็บเครื่องสำอางในลิ้นชัก เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกห้องดีกว่าครับ บนชั้นสองนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งในบริเวณชั้นสองครับ ห้องนอนนี้จะมีขนาด layout ที่ค่อนข้างใหญ่ด้วย ที่นอนขนาดใหญ่ตกแต่งหัวเตียงสวยงาม หลังนี้นะครับ ถ้าสังเกตในคลิปจะเห็นว่าวอลเปเปอร์เนี่ยเราใส่แค่ทั้งหลังเลย ห้องนอนนี้ตัวแอร์อยู่บนฝ้าครับ ด้านนี้เป็น walk-in closet ในห้องเนี่ยครับ ใส่ไฟในตู้ให้เรียบร้อยครับ กระจกโค้งมนสวยงาม และห้องน้ำ ที่ใช้ในห้องนี้ครับ มีสุขภัณฑ์ มีตัว shower rain shower หัวก๊อกแบบผสมนะครับ มีการตกแต่งและด้านนี้นี่ผมพาไปดูระเบียงก่อน แวะไปดูระเบียงกัน ระเบียงห้องนี้นะครับ จะเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย นี่ เดี๋ยวไปทางนู้นเลยครับ อ่า นี่ ระเบียงจะเห็นวิวสระด้วย นี่ ตรงนี้ก็เป็นจุดเดนน้ำครับ เวลาฝนตกครับ ตัวระเบียงก็น้ำไม่ขังครับ เพราะว่ามาลงที่ตรงเดนน้ำตรงจุดนี้ นี่ก็จะเห็นวิว สระว่ายน้ำชมวิวยามเย็น โอเค นี่คือระเบียงของห้องนอนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสามกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือพื้นที่ชั้นสามของบ้านครับ โดยพื้นที่ชั้นสามเนี่ยมันจะเป็นโซนของพื้นที่ของ Master Bedroom นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องของการก่ออิฐของบ้านนี้ก่อน บ้านหลังนี้เขาก่ออิฐด้วยอิฐมอญแดงนะครับ เป็นการก่อ double ครับทำให้ผนังเนี่ยครับมีความหนาและชั้นภายนอกเนี่ยช่วยเรื่องของการสะท้อนความร้อนออกไปทำให้ภายในบ้านเนี่ยเย็นขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน Master Bedroom กันเลย สัดส่วนของห้องนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาจะเจอกับตู้โชว์ก่อนเลย ตู้โชว์นี้ ตอนนี้เราก็ใส่กระเป๋าไว้ให้ด่วนเปิดตู้ตึ๊กดึงเป็นแบบผลักนะครับ นี่เป็นตัวบานผลัก ใส่กระเป๋านี่ขนาดเล็กวางได้นะครับนี่คุณผู้หญิง แล้วก็ปิดแล้วก็มีไฟตกแต่งในตู้ด้วยนะครับด้านล่างก็มีตู้ใส่ของเช่นเดียวกันเชิญครับเข้ามาในเลยก่อนณห้องนี้นะครับก็เหมือนเดิมมาพร้อม digital lock ใช้ คีย์การ์ดได้สแกนลายนิ้วมือแล้วก็ชุด password ครับ เข้ามาข้างในกันเลย เมื่อเข้ามาถึงจุดนี้นะครับก็จะพบกับที่นอนขนาดใหญ่และพื้นที่ห้องนอนที่เปิดโล่งครับ ด้านนี้ก็มีช่องแสงนะครับให้แสงธรรมชาติตอนนี้ผมถ่ายเนี่ย คือช่วงสี่โมงสี่สิบห้าก็คือสี่โมงเย็นนะครับแต่ว่าผมอาจจะมีเปิดไฟในห้องด้วยอันนี้ก็ใช้แสงธรรมชาติช่วยเข้ามาให้ห้องมันดูไม่มืดให้เห็นเรื่องของแสงธรรมชาติ วอลเปเปอร์งานศิลปะตกแต่งหัวเตียงบุนวม นิ่มๆครับ มาพร้อมกับการ built-in ปลายเตียงนะครับทีวีขนาดใหญ่และ built-in นะครับ ลายหินอ่อน ตกแต่งสวยงามโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานมาพร้อมลิ้นชักเผื่อท่านใดอาจจะทำงานหรือว่าเผื่อไว้ อ่านหนังสืออะไรต่างๆนะครับ layout ทางด้านนี้จะเป็นเรื่องของ walk-in closet แต่ก่อนไปดูนี้เดี๋ยวผมไปดูระเบียงก่อนดีไหมครับ เป็นระเบียงก่อนเนาะโอเค ไปดูระเบียงกันก่อน อันนี้คือระเบียงห้องนอนชั้นสามครับ นี่ห้องชั้นสามก็จะสูงหน่อยถ้าใครไม่กลัวความสูงก็สามารถมายืนตรงระเบียงได้นะครับ นี่เราก็จะเห็นวิวสระของ เราทางด้านนี้นะครับอันนี้คือพื้นที่ระเบียงนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในข้างในกันดีกว่า ข้างในนี้ครับอันนี้มุมที่นอนนะค่อยๆหมุนนะครับ อันนี้เป็น walk-in closet ในห้องนอนหลักนี้นะครับตรงกลางก็จะมีตัวไอแลนด์ที่เก็บเครื่องประดับอะไรต่างๆได้นะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นลิ้นชัก เปิดตึ๊ก อ่า แล้วก็ปิด soft close อันนี้ก็เก็บของ ตู้เสื้อผ้าก็ใส่ไฟมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้มีกี่คู่หนึ่งสองสามสามหน้าบานเอ้ยสามคู่ครับหกหน้าบาน แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งก็มีเรื่องของรูปลั๊ก ให้เรียบร้อยครับ อีกด้านหนึ่งมีอะไรก็เป็นตู้เสื้อผ้าเช่นเดียวกันแล้วก็กระจกเงาครับ ทางซ้ายมือเราไปเข้าที่ห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำมีตัวห้องนี้มีอ่างแช่ให้ด้วยนะครับ โถสุขภัณฑ์ก็คือสุขภัณฑ์บ้านนี้จะเป็นของคอตโต้หมดเลยครับ อ่างล้างมือก็เป็นคอตโต้นะครับขออนุญาตซูมนะครับ คอตโต้ อ่าง His and Her ตรงนั้นสีดำๆนั้นเป็นปลั๊กนะครับ มีปลั๊กมาให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน ห้องนอนและห้องน้ำ Master Bedroom ครับ จากห้องนอนหลักเมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนที่ต่อไปที่จะมาแนะนำกันก็เป็นโซน Living ที่อยู่บริเวณชั้น สาม ครับ โดยพื้นที่ด้านหลังของลิฟต์เนี่ยครับก็เป็นพื้นที่โล่งเราสามารถจะทำเป็นมุมนั่งเล่น หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นมุมหิ้งพระนะครับ แต่ตอนนี้เราทำเป็นประติมากรรมหมอนก่อนครับ เป็นงานศิลปะประติมากรรมหมอนกองกองกันก่อน ด้านนี้ก็เป็นวิวภูเขาครับ เราจะเห็นจากมุมนี้จะมีทั้งดอยสุเทพ และพระธาตุดอยคำครับ ได้สองภูเขาเลยในมุมนี้ ที่ระเบียงชั้นสามเนี่ยนะครับ เป็นโซน outdoor ที่แบบนั่งดื่มชิลๆในช่วงแนะนำเป็นช่วงวันสักทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนแต่เราก็มีตัวกันสาดไฟฟ้านะครับ ที่สามารถจะเปิดแล้วก็บัง ให้ร่มเงานะครับ บริเวณของระเบียงเนี่ยได้ทั้งทั้งหมดเลย ส่วนฟังก์ชันมีอะไรบ้างที่ใส่ในบ้านตัวอย่างเนี่ยเรามีเก้าอี้หวายครับ คือพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเลยครับ นั่งกันได้หลาย ๆ ท่าน เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงอยู่กันเยอะได้ครับ บริเวณนี้เพื่อที่จะนั่งดื่มด่ำบรรยากาศของเชียงใหม่ตรงภูเขาทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปสรุปคลิปนะครับ ที่ชั้นล่างของบ้านหลังนี้กันนะครับ เดี๋ยวบอมจะมาบรรยายข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้นี่คือเป็นบ้านไทยแบบ สาม ชั้นนะครับ เรื่องของโครงสร้างบ้านหลังนี้จะเป็นการก่ออิฐมอญแดงครับ เป็นการก่อแบบ double นะครับสองชั้นเลย ตัวพื้นนะครับ ตรงฐานมันเนี่ยจะเป็นมีการลงเสาเข็มด้วยนะครับ บ้านนี้ อย่างบ้านตัวอย่างที่ทุกท่านได้ดูเนี่ยครับ บ้านตัวอย่างอยู่บนที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับ รวม outdoor และ indoor เนี่ยทั้งหมด หกร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรครับ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนด้วยกัน ห้า ห้องน้ำครับ และยังมีห้อง multifunction ด้วย โซน outdoor ด้านหลังนะครับ มีทั้งสระว่ายน้ำขนาด สี่ ยาว สิบห้า เมตรนะครับ เป็นระบบน้ำแร่ และเป็นระบบ overflow ที่น้ำล้นออกไป เข้าเครื่องกรอง ด้านหลังโซน outdoor เนี่ยมีทั้งครัวไทยนะครับ ห้องแม่บ้าน ห้องซักรีด และห้องน้ำบริเวณข้างสระว่ายน้ำครับ ภายในบ้านนี้ก็จะมีนี่ครับ มีครัวยุโรปที่มีขนาดใหญ่นะครับ แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นลิฟต์ในการขึ้นไปชั้น สาม ห้อง Master Bedroom แบบไม่ต้องปวดขาขึ้นบันไดกันเลยทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะครับ จะอยู่ใกล้มีทั้งตลาดสดชื่อว่ากาดวรุณ มีห้างโลตัส บิ๊กซี แมคโคร และโรบินสันครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลใกล้เคียงมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอนะครับเวลาฉุกเฉิน หรือท่านใดต้องการไปโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ก็เดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว การเดินทางจากสนามบินมาที่บ้านหลังนี้นะครับ ระยะทางอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ เดินทางค่อนข้างที่จะง่ายด้วย และบ้านนี้ตั้งอยู่บนบริเวณของตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ ทะเบียนบ้านเนี่ยครับ หลังนี้ก็เป็นในเขตอำเภอเมืองเลย ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ใกล้เมืองมากๆ แล้วท่านใดนะครับ ต้องการซื้อบ้านพูลวิลล่าในที่เชียงใหม่นะครับ ก็สามารถติดต่อทางทีมงานเราได้ที่ ช่องทางของ MAYBOMESTATE นะครับ ทางช่องทางไลน์ก็ได้ เบอร์โทรก็ได้ ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า สาม สอง ครับ และยังไงถ้าท่านใดต้องการฝากขายเราก็รับฝากนะครับ เป็นบ้านใหม่พูลวิลล่าหรือว่าจะเป็นราคากลางๆอย่าง ห้า ล้านถึง สิบ ล้าน หรือว่าราคาไหนก็สามารถพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ ถ้าต้องการฝากขาย ยังไงฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ และกด Subscribe ช่องของทางเรา MAYBOMESTATE ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ